เมื่อกี้เอาไปท้ายศาลาหัวศาลาได้ยินเลยครับ
อันนี้ มันเป็นแบบเขาเอาไว้เลส
โอ้ใจไปเลย
ของ โตเอก
ใจไปเลยนี่นะ
ไวเลสนะฮะ
เอาโยมลอง
เสียงดีไหม
ยกไกลยกไกลดูยกไกลดู
อ๋อไม่ใช่ธรรมดานะเสียงชัดเลยเนาะ
อัน นี้ดีฮะชัดดีฮะนี่ของญี่ปุ่นแต่
เนี่ยอันเดียวพอเลยครับแต่ก่อนที่พระอาจารย์เทศไม่ได้ยินกันเลยครับ
นะ โอ
ไอ้เครื่องข้างล่า
อัน
้
ง
นี้ค่อนข้างจะเป็นของคือเขาใจครับ
ลองยกไกลดูดิ
ไวเลสอันนี้เราไปพูดเลยเสียพูดเลยเอา
เอาเสียบฐานเสียบฐาน
เอาเสียงพูดเลย
ไปพูดเลยพูดเลย เอาไปพูดกันเลยไปสุดเลย้
โอ หน้า
ชัดเจนแล้วครับ
ชัดเจนมาก
แต่อาจารย์เวลาหิ้วไปสอนข้างนอกได้
อันนี้ มัน
เข้า
จะเป็นเสียงกลางมันไม่ได้เป็นเสียงแบบเอ็กโคหรืออย่างนี้นะฮะ
ครับ แค่ละ แค่เสียงกลางดีมากเลย
เสียงดี เสียงดีฮะนี่เสียงดีมาก
แล้วถนอมไม่ได้จะได้ถึงขนาดนี้เดี๋ยวบบเปลี่ยนแปลงเลย
ผมฮักมันนะฮะ
แหละ
ผมเก็บไปตลอดเลย
เนี่ยได้เอามาทำทานนี่ดีมากเลยครับ
ถ้าสมัยเฮชีอ่ะ นะ ครับแล้วก็เห็นว่านั้นเป็นอู้ถึงว่าผมก็นึกขึ้นได้วันนั้น
ได้เป็นประโยชน์กับบุญมากเลยครับ เก็บไว้ไม่ได้บุญหรอกครับ
อีอู้นี่วันนั้นผมอู้
แล้วก็ไม้นี่ก็รุ่นนั้นด้วยนะขอดูไม้หน่อยมันเป็นหน้าตาประหลาดดี
ครับ
นิมนต์ครับนิมนต์เสียงเลยครับนิมนต์นิมนต์
เป็นไวเลส
เพราะว่าไอ้ตอนที่วันพระวันเจ้าเนี่ยคนเต็มศาลาเนาะไอ้เครื่องขยาย
ไม่ดังเลย
มันก็เสียงมันอู้แล้วก็เสียงสะท้อน
อู้
ครับ
แต่นี่บทสะท้อนนะนี่ เนาะเพราะนั่นตัวนี้ไม้ก็เรียกว่าระบบของมันพิเศษเลยแล้วก็เร็วดิเนาะ
ครับ
โอ้ใช้ได้
กำลังส่งสูงนะครับไมค์ตัวนี้
อันนั้นถ้าหากว่าเขาไปงานที่ไหนนะ
ใช่ครับ
หิ้วตัวนี้ไปก็เรียบร้อยเลย
สอนได้เป็นร้อยเลยครับ
ใช้ฐานได้ด้วย
ใช้ทานฮะใช้ทานฮะ
ใช้ถ่านได้ด้วย
โอ้สาธุ
เดี๋ยวทำถ่านชาร์จเอา
เอาละเดี๋ยววันเดี๋ยวละเดี๋ยวหัน
เนี่ยของ นี่ไม่ใช่นี่เขาเรียกไม่ใช่ของเก่าเขาเรียกของลายคราม
อะไรครับ
โอ้มีค่ามากครับเนี่ย
ลายคราม มีค่ามาก
มูลค่าเป็นแสนวันนี้
แต่อะไรที่เป็นแสน
คือหามาได้แล้วฮะคนนี้หามาได้แล้วของมันเป็นข้องเป็นไว้เลนแต่ของ
โอ ของญี่ปุ่นแหละ
โตเอะ ของญี่ปุ่นฮะ
ของตัวเอโอ้
ไม่ดีมากครับเสียงกวนไม่มีอะไรครับเสียงชัดแจ๋วเลย
Data WMA โอ้ของ โคเบแจแปนของแท้เลยเนาะ ไม้ดูนี่บุมีได้นะนี่เนาะ
ไม้รุ่นนี้แต่ก่อนผมซื้อไปซื้อของกงเฉพาะไม้ตัวเดียวนี่10,000 กว่าบาท
เฉพาะไม้เดียวเนี่ย
ครับ
ไม่
สาธุไม่ธรรมดาเลย
10,000 กว่าบาท
เอาลอง
แล้ว
เฉพาะไม้
เปิดลอง
โอ้
ทีนี้เขาก็ต้องเสียบปลั๊กนะฮะก็อย่าใจกับค้างอันนี้มันยังเป็นไอ้โคบกโคลบเนาะฮะ
อ๋อ
มันออกแบบไว้ดีมากเลยญี่ปุ่นแต่ก่อนนะครับอาจารย์
อ๋อ
มาที่นี่ก็เปิด power จะลองดู
ก็ โอ้
ชัดดีก่อน
นะชัดๆเลยนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการโอ้โหต่อไปไปเปิดอบรมที่ไหนไม่ต้องใช้เครื่องที่เขาอยู่ที่นู่นเลยนะ
ไม่ต้องอะไรครับ
ยกนี้ไปเรียบร้อยเลย
ครับอาจารย์
แล้วก็ไมค์ก็ไวดีเนี่ยขนาดห่างขนาดนี้เนาะ โอ
ไก่ปุ้นอาจารย์นั่งอยู่ปุ้นก็ได้ฮะ
้
อาจารย์อยู่ศาลาโรงอาหารยังถึงเลยเนี่ย
ยังได้เลย
โอ้ง่ายมากเลยเนี่ยรุ่นนี้เขาน่าจะเนาะรักษาคุณภาพมันไว้ตั้งแต่แรกเนาะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรต่ออะไร
นะ
มันเป็นของจีนหมดแล้วครับเลยของไม่ดีเลย
เสียง ของจีนหมดแล้วเนาะ แล้วก็ไม่นี่ก็มาคู่กันตั้งแต่แรกใช่ไหม
เนี่ยดูนะฮะนี่ยี่ห้ออย่างนี้เขียนในนี้หมดอะ
โอ้ตัวเอก
โตเอ โตเอ wireless amplifier
ไม่
คือของเขาเลยอะของมันเลยอะที่มันทำออกแบบมาสำหรับอย่าง
ครับ
ออกแบบนั้นนี่เลยแล้วทุกวันนี้ไอ้ยี่ห้อนี้ก็บ่มีกันเนาะ
นี้เลย คล้ายๆผมคิดว่ายังมีญี่ปุ่นคิดว่ามีอยู่แต่คงจะพัฒนาไปแหมไก่ฮะ
มันกลายเป็นยี่ห้อ กลายเป็นยี่ห้อมันกลายเป็นยี่ห้อสีไปแล้วทุกวันนี้ตัวเอะ
TOA อันนี้แต่นี่ที่จริงคำว่า TOA นี่ตัวไอ้ญี่ปุ่นนี่ของโตเอนะฮะไม่ใช่
อันนี้โตเอะ
ฮะแต่ละ
TOA นะฮะ
TOA เป็นสีตัวเอะ
แต่เป็นอันนี้มันบอกว่าเป็น wireless amplifier เนี่ยนะฮะ
อ่า
modern แค่นี้นี่
ใช่ใช่เฉพาะไม้อย่างเดียวจ้ะ
เฉ พาะของมันเลยฮะ คือแต่ถ้าอย่าเอาไม้เสียบตัวหลังนี่ก็ได้นะฮะ
อ๋อ
เสียบไมค์ตรงก็ได้
ได้มันสองตัว ใน AUX นี่หมายถึงว่า
แบง แบงมันนี่ก่อน
อ่า
ไน
ใจไม้ตัวนี้นะฮะ
ฮะไนมันนี่ก่อนไน
ใจ ไม้สายนะฮะ
ฮะ
ไม้สายเขาเสียบได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
นี่นะฮะ
แล้วเสียบไม้ได้กี่ตัว
เสียบไม้ได้ตัวหนึ่ง AUX นี่หมายถึงว่าไอ้พวกเสร็จเทปหมายถึงว่า
เสียบเทป
อ๋อเทปเครื่องเสียง
คุณใช้เครื่องเสียงใส่เข้าไปแล้วก็เปิดเพลงได้เลย
อ๋อ
เนี่ย AUX เนี่ย
ฮะ
นะไอ้ตัวนี้ไม้สาย
เอาแล้วบันทึกเสียงออกได้ครับเสียง
บันทึกเสียงออกได้
มีช่องบันทึกเสียง record
แต่มันมีสองรูแสดงว่าได้สองไม้ใช่ไหม
อันนี้ record เอาครับออกเสียงบันทึก
นี่ออก
record เอาไปเข้าเครื่องบันทึกได้
record เอา
อ๋อเครื่องบันทึกได้
เอาเครื่องบันทึกมาลงทำสายต่อได้ครับ
ได้เลยหมายความอัดจากนี้ได้เลย
ไอเครื่องโซนี่ก็ได้อาจจะนี้ก็ได้
ครับ
อันนี้
อันนี้นักเรียนทุนเราสองคนเนี่ยมาบวชภาคฤดูร้อนแล้วให้ทุนการศึกษาเขา
อ๋อ อ๋อ
วันนี้จะมาช่วยมาช่วยขนทราย ก็โอ
เดี๋ยวต้องเอานี่ผมก็ไป
้หมายความว่ามี
ผมไปอยู่ในตลาดไง
ครับ
ผมกลับมาจากกรุงเทพเสร็จแล้วผมว่าผมคิดได้มันต้องมีผมกลัวมันหาย แล้วผมก็
ไป
กลัวมันหาย
เราจะไปสุดสายนี่ที่ไหน
เดินโหลโหลไปดิเดินโหลโหลไปถึงสุดไหนแล้วค่อยบอกเดินไป
เดิน
ที่ว่าเรารู้
เรื่อยโหลไปเรื่อยๆนะ
ว่านะโมไปเรื่อยๆ
นะโมนะโมกันนะ
นะโม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะโมไปเรื่อยๆ
นะโมนะโม
ใกล้ๆปากใกล้ๆปาก
นะโม นะโมนะโมนะโม นะ
ไม่ใช่
บังมันบัง
รุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดาขอใส่นี่นะ
อ๋อมีไหมมีไหม
อันนี้ออกเอาไปที่เทปโทรศัพท์
อ๋อ
ฮะ เออได้เลยรองเท้าเอาว่าไปไม้ใกล้ๆหน่อย
โอเค
ตัวนี้ติดเนาะ